ค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องชมพู่ซากุระน้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ เย่เย่เย่ สอนทำผีสาวตาแดงนะคะทุกคนไม่ จะสวยแค่ไหนนะคะ สาวตาแดงจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้เลยค่ะ ไปดูกัน อันนี้นะคะจะเป็นหน้าแบบนี้เพราะว่าเออจะทรงผมแบบนี้นะคะ เออ ผีสาวฟันแดงก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไป ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือรอโหลดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนพร้อมๆกันไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนอามาแรกนะคะก็จะเป็นได้แบบนี้นะคะ แล้วส่วนนั้นนะคะเราก็จะ เออแบบนี้นะคะ อันนี้อันต่อไปนะคะก็ เออจะเป็น แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ปรับตรงนี้มันต้องใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่หรอ ไอ้มันเปลี่ยนสีชุดนะคะเนี่ย โอ้โหทุกคนลองไปทำกันได้นะคะ อย่างแรก อันนี้มัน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 จะเป็น เหรียญทองนะคะ อันนี้เรารู้แล้วแต่ว่าแค่กด เออพวกนี้ให้มันสะสวยงาม เอออย่างแรกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ปะ มากดใส่ชุดนักเรียนไปเลยค่ะทุกคนไป ใส่ชุดนักเรียนนะคะ และหลังจากนั้นเราจะใส่ชุด เออ นักเรียนก่อนค่อยไปใส่ชุดกิโมโนนะคะทุกคน ไปดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะอันนี้ยังไม่เอออันนี้นะคะ เรากดไปเรื่อยๆที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาเออมาที่ เออเมนูไปก่อนนะคะ ทุกคนเมนูไปแล้วเอออันต่อไปจะเป็น เออรูปหน้าเออประมาณไหนเอ่ยที่สาวฟันแดงจะอยู่เออไกลๆอ่ะทุกคน อันนี้เริ่มได้แล้วนะทุกคน
ผู้หญิงก็มาผู้หญิงก็มา
อันนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็กดไปเรื่อยๆนะคะ เราเอาแก้มแดงนะคะ แล้วพอทีเราก็กดไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะทุกคน เลือกตรงนี้ง่าย ๆ ไปเลยนะคะ ทุกคนเลือกไปดูนะคะอันนี้นะคะได้ผีสาวตาแดง ผีสาวตาแดงไปแล้ว ผีสาวตาแดงหายไปไหนแล้วล่ะกดผิดแล้วนี่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีสาวตาแดง นี่นะคะได้แล้วมาแล้วนะ จุบจุบ โอเค โอเค นะคะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นชุดกิโมโนต่อนะคะ เป็นชุดไหนเอ่ย กิโมโนอยู่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะทุกคนนี่นะคะได้มาแล้วค่ะอันต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวกดเข้ามาก็จะได้เออเป็นแบบนี้แล้วนะคะโอ้โห นี่เหลือตาแดงแต่ว่าฟันนะคะเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นำมาแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเดี๋ยวเออไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำคลิปสนุกสนุกแล้วลืมกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบายค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เออพวกเราด้วยนะคะเราจะได้ทำคลิปต่อไปสนุกสนุกสนานกันนะคะบ๊ายบายค่ะ